ด้วยเครื่องยนต์ที่ทนทานช่วงล่างก็แกร่งไปที่ไหนก็ได้ป่าเข้าไร่แม็กใหม่ยางใหม่ทำไมนิสสันนาวาร่าแบรนด์รองถึงน่าใช้ ผมมีคำตอบ ด้วยเครื่องยนต์ที่ทนทานนะครับผมแข็งแรง แล้วก็สมสมรรถภาพไปที่ไหนก็ได้ เหมาะกับการขับขี่ไม่ว่าจะบนท้องถนนลุยสวนเข้าป่าเข้าไร่ใช้งานได้จริงนะครับผมเขาเรียกว่ามีคำสัมภาษณ์จากปากผู้ใช้งานจริงเยอะนะฮะคันนี้และอย่างที่สำคัญนะครับผมช่วงล่างก็แกร่งแข็งแรงทนทานนะฮะโอ้โหสมรรถภาพถือว่าดีนะครับผมจริงๆอ่ะมันเป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองเนี่ยคือเขาเรียกตามปากเฉยๆด้วยความนิยมของคนแต่การที่พัฒนารถออกมาใช้งานเนี่ยเขาต้องพัฒนามาเต็มที่อยู่แล้วเหมือนว่าไหมจริงไหมมันอยู่ที่คนใช้งานอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้มาบอกข้อดีของมันมีข้อทั้งข้อดีและข้อเสียมาดูภายในกันก่อนนะครับผมนิสสันนาวาร่า NP 300 คันนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะครับผมผ่อนไม่ถึง 6,000 นะลูกค้าคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 5,977 บาทแค่นั้นเองไม่ถึง 6,000 นะครับผมดาวเริ่มต้นที่ 7 บาทสำหรับลูกค้าที่มีประวัติยังไงล่ะก็คือลูกค้าเคยผ่อนส่งสินเชื่อหรือมีสินเชื่อเครดิตเคยผ่อนส่งมาก่อนนะครับผมเคยผ่านการส่งสินเชื่อมาและส่งตรงตามปกตินี่อย่างนี้ลูกค้าประวัติดีทางธนาคารเขาเห็นชอบนะครับผมสมควรไม่ปรับเปอร์เซ็นต์ดาวลูกค้าก็เอาไปเต็มๆเลย 100% กู้ 100% ลูกค้าก็จัดได้ทั้งคันมาดูข้างในกันก่อนดีกว่าสวยๆแบบนี้กำลังเก็บงานให้นะจ๊ะภายในเนี่ยเปิดแคปได้แบบนี้กว้างๆนะฮะเบาะแคปเบิกให้ใหม่เรียบร้อยแล้วฟิล์มเนี่ยผมติดให้ใหม่แล้วพูดถึงเรื่องแม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมสำหรับรถที่ออกไปเนี่ยเราดูแลให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างเราดูแลให้ก่อนเลย 90 วันเนี่ยมีปัญหาอะไรติดต่อทางเต็นท์ได้เลยไม่ใช่ว่าออกไปแล้วเราไม่ดูแลนะเราจะมีประกันให้ลูกค้าอีกต่างหากนะมาดูรอบๆคันนี้นะครับผมสติ๊กเกอร์ลิเวอร์พูลเด็กลิ้วตัวจริงที่เราตามหานะใครที่สนใจนะครับผมราคาเงินสดก็แค่ 310,000 กับอีก 9,000 ผ่อนอยู่แค่ 5,977 บาทนะครับผมสำหรับนิสสันนาวาร่า NP 300 กว้างๆสวยๆแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะพี่มีค่าจัดค่าโอนประกันภัยพรบนะครับผมยังไม่พอพี่สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกนะครับมาที่เต็นท์เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านยังมีเว็บไซต์ออนไลน์แคตตาล็อกออนไลน์ให้ลูกค้าเลือกมีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับผมอย่าลืมครับกำลังมองหารถสวยรถถูกรถดีอย่าลืมคิดถึงมังกรครับ